ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราขอนำเสนอข่าวสารและข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ Toyota Jeewan Force ปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในด้านดีไซน์ล้ำสมัย สมรรถนะแห่งยุคอนาคตและทิศทางใหม่ของ Toyota ที่มุ่งสู่การใช้พลังงานไฟฟ้าและเทคโนโลยีขั้นสูง แม้ว่า Toyota จะยังไม่ได้ยืนยันรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการ แต่ข้อมูลจากวงการรถยนต์ทั่วโลกได้แสดงให้เห็นภาพอันน่าตื่นเต้นของรถยนต์รุ่นนี้ คาดว่า Jeewan Force จะผสานความน่าเชื่อถืออันเป็นตำนานของ Toyota เข้ากับนวัตกรรมที่ทันสมัย ทำให้เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปี 2026 Toyota Jeewan Force ปี 2026 มีแนวโน้มที่จะมาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ใหม่ล่าสุดของ Toyota ซึ่งเป็นการสานต่อความมุ่งมั่นของบริษัทในระดับโลกสู่ระบบส่งกำลังที่ยั่งยืน โตโยต้าได้ประกาศไปแล้วว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าทั้งแบบเต็มรูปแบบและแบบบางส่วนจำนวน 6 รุ่นภายในปี 2026 ดังนั้นรถยนต์รุ่นนี้จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของกระแสรถยนต์ไฟฟ้าดังกล่าว คุณจะได้พบกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การตอบสนองของเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้น และการประหยัดน้ำมันโดยรวมที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ระบบไฮบริดอาจจับคู่เครื่องยนต์เบนซินประสิทธิภาพสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อมอบทั้งพลังและสมรรถนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในด้านการออกแบบโตโยต้าได้ก้าวล้ำนำสมัยด้วยรถยนต์รุ่นปี 2026 โดยเน้นรูปลักษณ์ที่บึกบึนหรูหราและล้ำสมัยคาดว่า Jeewan Force จะยึดหลักปรัชญาการออกแบบเดียวกันนี้ นั่นคือไฟเลดที่คมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมตัวถังที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และรูปทรงที่แข็งแรงทนทานให้ทั้งสไตล์ในเมืองและความแข็งแกร่งแบบออฟโรด ซุ้มล้อและระบบกันสะเทือนหน้าจะได้รับการปรับแต่งให้มีระยะห่างจากพื้นมากขึ้น ทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและบนเส้นทางผจญภัย คาดว่าจะมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนน ซึ่งผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกัน ภายในห้องโดยสาร Jeewan Force ปี 2026 น่าจะนิยามใหม่ของความสะดวกสบายและเทคโนโลยี โตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Infotainment Generation ใหม่ให้กับรถยนต์รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI เพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่นยิ่งขึ้น วัสดุระดับพรีเมียมเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ดีขึ้น และระบบการจัดการพื้นที่อัจฉริยะ คาดว่าจะมอบความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงใช้งานได้จริงให้กับผู้โดยสาร ระบบความปลอดภัยใหม่ของโตโยต้าอย่าง Toyota Safety Sense จะมาพร้อมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชน และกล้อง 360 องศา เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะโตโยต้าคาดว่าจะนำเสนอ Jeewan Force พร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายขึ้นอยู่กับตลาด โดยมีแนวโน้มว่าจะมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จและไฮบริดเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ขับขี่จะได้รับทั้งกำลังและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้รถยนต์รุ่นนี้อาจมีโหมดการขับ